สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Ban Yeekee นะคะ Ban Yeekee วันนี้มีหวยรัฐบาลนะคะ ของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ หวยรัฐบาลให้เด่นนะคะ มืออาจจะบังนะ เดี๋ยวค่อยเด่น 9 รอง 2 เนาะ โอเค เด่น 9 รอง 2 ก็จะตัวเจาะจะเป็น 90 92 93 95 และ 97 นะคะ ตัวนี้เน้น 97 ค่ะ เน้น 97 นะคะ ตัวรองตัวเจาะก็จะคือ 20 21 22 23 และ 27 เน้น 21 ค่ะ สามตัวก็จะเป็น 927 816 192 หวยรัฐบาลนะคะ งวดวันที่ 1 เนาะ แอดจะให้เด่น 9 รอง 2 ตัวเจาะก็ตามที่เห็นเลยค่ะ ตัวเน้นก็ตามที่เห็นเลย ขอให้โชคดีกันนะคะ สำหรับวันนี้ ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย